ค่ะ
สวัสดีครับ
ฉันขโมยของ
สวัสดีครับ เอ็มมี่ หายไปไม่รู้นะ
shading อีฉันเลอะเสื้อน้อง <laughs> เขียนอะไรมาเต็มตัวเนี่ย
ยังยัง ก็ painting ครับ สวัสดีครับทุกคน
โอ้ รู้แล้วรู้แล้ว
คิดถึงไหมครับ คิดถึงเหมือนกันนะ ไม่อยู่หลายวันเลย
อ่า
อ่า
เอาล่ะ
อ่า
เห็นฉันใบ้หวยเธอก็จะใบ้บ้างใช่
หายไปหลายวันนะครับที่ตอนนั้น
เออ
ผลิตอ่ะ
อ๋อเออ ใช่
คือวันนั้น
เราจะพูดกันรู้เรื่องไหม
คือวันนั้นก็ บู บูไป
ครับ
นะครับแล้วก็
หิวเงี้ย
หิวนะครับแล้วก็มีมีความ
หิว
โดนหามส่งโรงพยาบาล ใช่ แล้วเราก็แบบ
ผลิตก็หามเขาส่งโรงพยาบาลเลย พี่จะปรับพี่จะทำทุกอย่างให้เรือมันเสียเนี่ย
แล้วก็ นะครับตื่นมาเฮ้ยงงเราอยู่ที่ไหนเนี่ย ก็เลยดูดูเบอร์ห้องอ๋อห้องเบอร์นี้
อืม
นี่เราอยู่ชั้นสิบเก้าก็เลยถามพี่พยาบาล
ครับ
บอกว่าพี่พี่ครับ
อ่าสองตัวบนหนึ่งเก้า
ชั้นสิบเก้านี่มันเป็น
ไม่ได้ไม่ต่อ มามา
ชั้นที่รักษาอะไรหรอ พี่พยาบาลบอกว่า
เออ คลอดทำคลอด
ก็ พี่พยาบาลบอก จิตเวช บำบัดจิต จริงๆไม่ได้ป่วยอะไรเลยนะครับไปบำบัดสมองมา
ค่ะ นี่ฉันหรือหรือฉันหรือเธอ
เดี๋ยวครั้งหน้าจะชวนไปด้วยนะครับ <laughs> ดูเหมือนก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับที่
ใช่ใช่โอ๊ย
แต่ก็ไม่แชร์กันนั่งเลยนะครับ
ครับ
เก้าอี้ล่ะครับ นั่งด้วยนั่งด้วย เก้าอี้ก่อนแอดบอยยืนเล่น
จริงๆอ่ะจริงๆอันนี้ก็ของน้องอะแหละพี่ว่า
แอดบอยยืนเล่น
เออโอ้
นี่จอห์นเมเยอร์นะ
เอาขึ้นเอาขึ้นมาไหมคะหรือให้พี่ลงไป อ่ะ อ่ะลงมาลงมาลงมาสามสี่ น้องพี่ว่าเราไปใกล้ๆเนื้อดีกว่า
พี่ไม่ต้องผมเอามา รู้จักกันไม่ดีกว่า นั่นแหละครับก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ เป็นห่วงผมนะครับแล้วก็ ส่งกำลังใจมาให้ทุกช่องทางขอบคุณมากจริงๆเลยนะครับ แต่ก็ได้ข่าวว่าแบบ วันนี้ฝนตกด้วยใช่ไหม ทุกคนก็
อับชื้นกันไปหมดแล้วคะเนี่ย
อับชื้นเลยเหรอ ก็จะบอกว่าถ้าเกิดฝนตกเนี่ยให้รีบหาที่พัก
อ่ะ
แต่ถ้าอยากได้คนรักก็ให้มาหาเรา ใช่
เอามาจากซาร่าใช่ไหม
ใช่
ขอยืมขอยืมเขามาเปล่าวะพี่แปะไว้
เอางี้เลยเหรอ
อืม
นะครับ
ครับ
เอาเลยปะ ไม่ไม่พร้อมเลยยังไม่ได้วอร์มลิ้น
วอร์มลิ้นเหรอ
ยังไม่วอร์มลิ้นเลย
อ๋อ ฟังเบนยังไม่ได้วอร์มลิ้น
ใช่ไง อ่ะเดี๋ยวเรา
อ่ะ วอร์มลิ้นยังไงนะ
กระนะครับ
วอร์มลิ้น
ยัง
ยังนะ
ยังไม่พร้อม
เดี๋ยวพี่เขย่าไข่รอ
ได้ครับ The club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. My friends at the table do shots drinking fast and then we talk slow. ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
Hands down, knees up, put the man in the jukebox, and then we start to dance.
เอ๊ะ
ทำไมมันต่ำๆ No, I want your love, your love is what somebody like me. Come on now, follow.
Let's not talk too much.
ไปไม่
Grab on my waist and put that body on me. Come on.
โอ้ I'm in love with the shape of love ผู้ชายผู้ชายทุกสีสันปีสามสิบห้า
Last night you in my room.
With you in my room.
That shit smell like you. And it's something brand new.
วิ่งมา
Oh, I, oh, I, oh, I, oh.
ท่อนนี้ท่อนนี้ร้องมากนี่ โอ้ยาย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 
เฮ้ย
โอ้ยาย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 
อะไร นะโชว์โชว์สะโพกหน่อย
โอ้ยาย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 
สะโพกน้องอยู่สูงแท้เอาฉันฉันร้องแล้วเนี่ย
อ่ะไปไปคุณซ้อมกันหน่อยเนาะ
When we begin, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me, three to go. And fill up the bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the street and the sound. And yeah, your family is doing okay. And leave and get in a taxi. We kiss in the backseat, tell the driver make radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love is handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. Oh, oh. I'm in love with the shape of you. I push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. ห้องชั้นสิบเก้าใช่ไหมฮะ Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Oh hi, oh hi. I'm in love with your body.
โอมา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 
I'm in love with your body.
โอมาโอมา
Your body, yeah. Every day something brand new. I'm in love with your body.
พอดีกว่า ว่าว่าพอละ เราลองหาเพลงอื่นไหม
อุ้ย
ทางรายการ
ซ้อมเฉย
คือ
เมื่อกี้
พินาศ
เมื่อกี้ฟอร์มฟอร์ม เมื่อกี้ฟอร์ม
ฟอร์มเหรอ
เนี่ย
เอาเป็นเพลงหนึ่งได้ไหม
ฟอเฟือฟอร์ม เอาเพลงอะไร
ขอให้ อย่าลง YouTube นะครับ เวอร์ชันนี้
ไม่ได้ลง YouTube เขาแค่ไลฟ์น่ะ
เอาแล้วเอาแล้วนะครับ พินาศมากครับ เออ
เอามาลงไม่ได้แล้ว เอาไปลงไม่ได้ฝุ่นฝุ่นแล้วฝุ่นแล้ว ตุ่มน้องอยู่ทางซ้าย
ฮะ
ฮะ เอ้ย ขอของเหลวมาหล่อลื่นคอหน่อยได้ไหม
เอาเอาแบบไหน
ของผ่า พี่พูดมานานแล้วอ่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับซังขอเสียง
แหม อยากกินน้ำจากซังก็ไม่บอก
อ่าฉันเปล่า เปล่าเพียงแค่ว่า
เป็นผู้หญิงอะไรนั่นนะครับขอน้ำจากซัง ขอน้ำจากผู้ชายเหรอครับ
ก่อนหน้านี้ฉันก็ขโมยไข่เขามา วงเธอก็ผ่านฉันมาหมดแล้ว เปล่าหมายความว่าเล่นให้เล่นให้
อ๋อใครเล่นให้เล่นอะไรอ่ะ
เล่นอืม
อ่ะ
อ่า
ขอเสียงให้กับหน้ากากเต่าและหน้ากากจิงโจ้
บอกว่า
โอ้โหพี่โอ้โหโอ้โหดูดใหญ่ดูดใหญ่
โอ้โห
ดูดใหญ่ดูดใหญ่ดูดใหญ่
มันจะได้เรื่อง
เดี๋ยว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 ซาวมันจะมันอะไรเบอร์นั้นล่ะคะนั่น
ใช่ใช่ ใช่เออพี่คะนี่เขาดูดน้ำธรรมดาทำไมพี่ต้องสาวได้ใหญ่ขนาดนั้นด้วยคะ
ใช่ค่ะเออ
แหม
ทำเป็นไปจะกลับจะ battle กันขนาดนั้นเลยทีเดียวนะคะอ่าเอาที่ชู่ออกไหมคะที่ชู่ออก
อ๋อ เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่นัทจะได้พี่นัทจะได้กำไข่ง่ายๆเนาะ
พี่นัทพี่ พี่นัท พี่พี่ดูดให้เสร็จก่อนอ่ะแล้วพี่ก็คืนไข่เขาให้ด้วยนะเมื่อกี้
เออนะ ตอนตอนนี้พี่นัทเติมน้ำแล้วก็กำไข่ให้แน่นนะคะเดี๋ยว่ไข่จะหล่นเอา
เออ ใช ไข่คืนเขาหรือยังพี่
เออ
คืนถูกคนนะพี่อย่าผิดไข่นะพี่
เออ
เออ
ว้าย
กูแค่จะใส่ไข่ในกระเป๋า
เป็นอะไร เออ ก็แค่เล่นกันแบบพี่น้องเอง
อ๋อ
มา มาเซลฟี่กันหน่อยจ้ะ
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้อยู่รวมกันแล้วนะคะก็
ใช่แล้วนะคะ
อีกเช่นเดิม เดี๋ยวจะให้
เดี๋ยวเออ
พี่สองคน
ใช่ค่ะ
หันหลังนะจ๊ะเซลฟี่
ค่ะ เดี๋ยวให้เอ่อกลับหลังหันค่ะพี่หนึ่งสองฮึบอ่ะโอเคถอยหลังมาค่ะพี่ถอยหลังมาอ่ะอ่ะเดี๋ยวออกค่ะพี่
เชิญค่ะพี่ ฮึบฮึบค่ะพี่ ฮึบค่ะพี่ถอยหลังค่ะพี่อีกนิดเดียวค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ
อ่ะ
อีกนิดเดียวตกเวทีแล้วค่ะพี่
อ่ะ โอเคค่ะพี่อ่ะ
ถอยอีกค่ะถอยอีกค่ะ
อ่ะถอยถอยอีกหน่อยถอยถอยหน่อยค่ะพี่อ่ะ
เชิญเลยค่ะถอยอีกค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะ
ยังไม่พอใจใช่ไหมคะ
อ่ะพี่นัทพี่นัทนั่งแบบนี้เรากราบเป็นจังพระประดิษฐ์กันเลยไหมคะพี่
ใช่ค่ะโอ้ดูเขานั่งกันจริงจังมาก
เอาหนูละเล่
ไม่เหลือทางให้เรานั่งเลยทีเดียว
เออ อ่ะ เนาะนั่งขนาดนี้มาจกน้ำพริกเลยดีกว่ามาเออ
อ้าว นั่งพี่ มา
โอเคเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพร่วมกันทำท่าเดิมนี่ทำท่าแบบพี่ผลิตเลย Little Heart นะอ่าภรรเมียทั้งหลายยกมือขึ้นมานะจ๊ะพร้อมนะคะ
มา
พร้อม
mini heart นะจ๊ะเหล่านุชทั้งหลายนุช
มามาพี่ พี่ปอพี่เบียร์พี่ขวัญด้วยครับอ่ะคุณ
นุชทั้งหลาย มา มาพี่พี่
อ่ะมาค่ะพี่
พี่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 
อ่ะพี่ขวัญเชิญค่ะ
ค่ะ
อ่ะอ่ะพี่เบียร์มาค่ะ
มาค่ะพี่เบียร์
อ่ะพี่เบียร์มาพี่ปอ
โอ้โห มาพี่ปอมาพี่
พี่เบียร์อ่ะ
เออ อ่ะ
อ่ะ
ครบแล้วล่ะ
โอเคค่ะ
ครบวงตระกูลกันแล้วล่ะพี่ตอนนี้
โอเค
โอเค
อ่ะเราจะถ่ายกันประมาณ สิบช็อตได้นะคะถ้าจะนั่งขนาดนี้
mini heart ก่อน mini heart ก่อน
พี่พี่พี่ บี้มดเลยไหมคะพี่อ๋อเดี๋ยว
บี้มดเหรอพี่ mini heart เฉพาะ
พี่นัทท่าขยี้มากเลยทีเดียว
มาจ้ะ
อ่ะพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วด้านหลัง
หนึ่ง
mini heart
หนึ่งสองยิ้มเลยเราไม่กล้าพูดค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นัทจะบอกว่าปากเราไม่สวยนะฮะ
เออพี่พี่นัทบอกว่าถ้าจะ Mask Singer มันจะจบด้วยเออนะคะ
เรา เอาเดี๋ยวแม่จิเกอ ร์
โอเค
อ่ะเอาเราถ่ายใช่ไหมคะอ๋อโอเคเอากล้องนี้ครับ
ได้ไหมเอ่ย
อ่ะพร้อมกันนะคะ
อีกสักช็อตด้านหลังชูขึ้นมาชูขึ้นมา
ชูขึ้นมาชูขึ้นมาชู ขึ้นมา
mini heart หน่อยเหล่านุชทั้งหลาย
นูชทั้งหลาย
เหล่านุชของคุณหลวงมา
อ่ะพร้อมไหมคะหนึ่งสอง The Mask Singer
เย้
เย
เรี้ยบร้อย
โอ เค ค่ะ
โอเค อ่ะ มา เป็นไงพี่สองคนวันนี้ได้
ค่ะ
featuring กันแล้วนะคะ
เออเอา
อ๋อ
ร้องเพลงร้องเพลงเออ
อ๋อร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงเก้าอี้หายแล้วครับพี่
โอเค
ผลิตตามสบายเลยครับ
ค่ะ
ไม่ได้ยิน
อ๋อ นั่งได้เลยเหรอพี่
อ้าวอ๋อ อ๋อพี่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 นัทจ๋า
ค่ะ
ลุกค่ะพี่นัทลุก
ลุกลุกหน่อยพี่ลุกหน่อย โอ้โหนั่งเรียกว่าติดหนึบเลยทีเดียว
เออ
เป็นยังไงบ้างวันนี้ ได้ featuring กันกับเพลงนี้ ร้องเพลงด้วยกัน
ร้องเพลงรู้กัน
ร้องเพลงร้องเพลง
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่า
เออ
ฟังที่หน้าดิ
ว่า
พี่น่าเหมือนครับ
มันพี่มัน
นะ
ใช่ จริงๆ มันไม่ได้ผิดที่อะไร มันผิดที่เนื้อเขียนผิดใช่ไหมคะพี่เมื่อกี้
ใช่
แต่ชอบเพลงที่พี่นัทร้องเพลงสุดท้ายมากเลย
อ๋อ
ติดตามตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆ
อ๋อ
เพลงดอกระดาษปะ
ได้
เดี๋ยว
เดี๋ยว
พี่พี่พี่เป๊กขอเอาให้ชัดๆหน่อย
ดออาบอ
อ๋อ
เอ อ
Door ก็ได้
draw draw ก็ได้
Dog.
โอเค
โอเค เอาล่ะ
ได้ค่ะ
วันนี้ก็เป็นหนึ่งเพลงนะที่พี่นัทมาร่วมเอ่อร้องด้วย
ใช่
และจริงๆแล้วเป็นสีสันเนาะพี่นัทเนาะ
เอาแบบสนุกสนานพอหอมปากหอมคอกันเนาะเออ
นะแต่ว่าตอนนี้เราจะส่งต่อให้พี่นัทของเราเนี่ยได้ไปพักผ่อนก่อนแล้วล่ะเพราะพี่นัทก็มาตั้งแต่เอ่อตีห้าครึ่งเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้ว ถูกต้อง
ได้ครับ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหมแม่
นะคะก็ อ๋อ
โอเค
ได้ค่ะ
อยากบอกอะไรกับหน้ากากเต่าไหมคะ
ก็อย่าดมกาวเยอะนะ
โอเค เออ
ลักษณะเหมือนดมเยอะ ดมกาวเยอะ
อย่าดมกาวเยอะ
อย่าดมกาวเยอะนะ
เอาได้ได้ได้อ๋อ
อย่าดมกาวเยอะ
เดี๋ยวพี่ไปดมไข่ข้างหลังแล้วกัน
เออ ว้ายอ้าว
อ่ะ
ขอเสียงดังๆให้กับหน้ากากเต่าค่ะขอบคุณพี่นัทค่ะ
กับ
มีกำลังใจครับ
อ่า
โอเค
สุดยอด สุดยอด ก็
และเดี๋ยวเราก็มาสนุกกันอ่ะ
ถือว่า เออ เฮ้ย เอาอีกแล้ว
เออเขาว่ามีการส่งต่อไข่ซึ่งกันและกันนะ
ส่งต่อส่งต่อเป็นไข่สงวนไว้นะคะ
เออโอเค ใช่แล้วอ่ะ
เอาขอบคุณพี่